สิ่งที่ โรงเรียนของเรานะคะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะคะที่ได้โดมอเนกประสงค์ให้กับนักเรียนนะคะได้ทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนนะคะแล้วก็เป็นพระสงฆ์จำนวนเก้ารูปนะคะที่ทางโรงเรียนได้นิมนต์นะคะ มาให้ทุกท่านได้ร่วมทำบุญนะคะค่ะในโอกาสนี้ก็ขอต้อนรับนะคะท่านนายอำเภอหนองฮีของเรานะคะท่านยศพงษ์ทรงศิลป์นะคะนายอำเภอหนองฮีนะคะ ในโอกาสนี้เรียนเชิญท่านได้ตักบาตรนะคะ ตักบาตรพระสงฆ์ก่อนนะคะ ค่ะ ค่ะโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์นะคะขอขอบคุณท่านนายอำเภอท่านยศพงษ์ทรงศิลป์นะคะท่านนายอำเภอหนองฮีวันนี้ท่านได้ให้เกียรติกับโรงเรียนของเรานะคะมา ร่วมทำบุญอาคารโดมอเนกประสงค์หลังใหม่นะคะแล้วก็เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ของเราด้วยนะคะ ค่ะและท่านต่อไปนะคะท่านกมลอุดนายกสมาคมศิษย์เก่านะคะท่านธนพลพลศรี ท่านท่าน อดีตนายกเทศมนตรีนะคะท่านอนันต์จุนสม ท่าน ท่านสจวรการกมลเลิศนะคะ มาร่วมทำบุญอาคารโดมอเนกประสงค์ของเราในวันนี้นะคะ ค่ะและท่านผู้ที่ได้ร่วมสนับสนุนโรงเรียนของเรานะคะ สร้างโดมอเนกประสงค์ นะคะ ทุกๆท่านนะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็ขอต้อนรับนะคะคุณปุณนิดาธรรมเขมพัฒน์นะคะ ผู้ที่สนับสนุนรายใหญ่ของโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านมาณโอกาสนี้นะคะแล้วก็ท่านสอสัญญาแท็กเตอร์นะคะมาร่วมทำบุญในวันนี้ด้วยนะคะ เรียนการสอนนะคะสำหรับชุมชนก็สามารถที่จะ เข้ามาใช้ประโยชน์นะคะของ
เออใช้รถใช้รถ
ใครมาถึงแล้ว ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวปิดพัดลมกัน
นะครับพนมมือขึ้นเด้อ
หารับต้นนหารับนั้น ไม่ได้ครับ มาเพื่อนั้นเดี๋ยวจะจบแล้วก็ยกรับครับ สองมือสองมือสองมือโอเค ว่า
เอาครับ พร้อมแล้ว
ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา ยา มา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากาวกาสังโฆ สังฆังนะมา มิ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะ
อันตริเควิมหาเน ทีเประเทจะคาเมตรวนาคาเนเชหาวทุมหิเจเต ภุมมาจยันตุเทวาชรทรวิสเม ยัคขคันทัพพนหากังติทันตาสันติเจยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกโรอายัมภาทันตังธัมมัสสวนกโรอายัมภาทันตัง
อันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมาภาเวนะสทาโสทิ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะนัง สาลีนาง โภชนานัง อุตกังวาลังพุทธัสสะปูสุทัง อาสาวกยวหัง สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิมยังพันเต ภัตตานิ สะปริวลานิ ปฏิคันหาตุ
คำใสนะคะคุณปุณนิดา นะคะมาดามแคร์นะคะแล้วก็คุณสัญญาแท็กเตอร์นะคะได้ร่วมเป็นตัวแทน
ต่างๆวันนี้ก็เพื่อเป็นการรวมพลังสามัคคี ระหว่างโรงเรียน และสถานศึกษาต่างๆวันนี้ เป็นงานสำคัญนี่ ซึ่งเป็นงาน ทำบุญตักบาตรฉลอง วันก่อตั้งรอรอจวของเราก็ยี่สิบพค สองห้าสองสามวันนี้คือการเปิด โดมอเนกประสงค์ของเราทั้งหลาย ได้ร่วมกันก่อสร้าง และที่สำคัญเนี่ย ทุกอย่างต้องอาศัยความสมัครสมานสามัคคีอันดีงามเพราะเราทั้งหลาย เป็นการร่วมแรงร่วมใจกัน แล้วสร้างมาแล้วก็เป็นการเป็นการสร้างบุญเนาะธรรมดานี่ อาตมาก็เป็นผู้ที่ ก่อตั้งเหมือนกันได้เนี่ย โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นผู้ก่อตั้ง เป็นผู้ที่มาบุกเบิกนะอันนี้ สถานศึกษาของเรานี้ ตั้งแต่ยี่สิบพค สองสามนี่ วันธรรมดาเนาะ เป็นสถานเป็นสถาบันศึกษานี่นะเราร่วมกันสร้างมาเนี่ยตั้งแต่รุ่นหนึ่งจนถึงรุ่นปัจจุบันเนี่ย เป็น วิทยา เรียกว่าเจริญวิทย์ เป็นการ การการสร้างการศึกษาให้มีความความเจริญแก่ลูกแก่หลานมาตั้งแต่ลูกจนถึงปัจจุบันนี้รุ่นแรกเนี่ยอันนี้ก็ ก็ขออนุโมทนามาร่วมทำบุญตักบาตรวันนี้ที่ท่านตั้งใจแล้วปรารถนาแล้วขอความปรารถนา ของท่านทั้งหลาย ซึ่งเป็นพลังบุญวันนี้จงสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายสมความตั้งใจทุกประการต่อประกาศตั้งใจกรวดน้ำวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคาลังเอวัมเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุหังคิปังเมวะตมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะตุยถามณิโชติราโชยถา
สัพพิติโย
วิวันจันโตสาปโนโค มินาสตุมาเท ภวินาวันทนังอุปาเดสามิยายา
มุเลสากยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเล
อภลา
ชิตปัลลังเกสีเสปตามิโภคะเลอภิเสเกสาภะโหตานัง
อาคาปะโตปะโมทติสุนาค
ปะโตปะโมทติสุนาค
ตัง
ตังสุมังค
คารา
ลานิทิเตปะทาคินาปะทาคินานิกาตวานรพันธเต ปะทาคิเน
ภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นะคะท่านนายอำเภอของเรานะคะ ได้พบปะกับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็นักเรียนโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ของเราค่ะเรียนเชิญท่าน
ท่าน พันตำรวจเอกณัฐชัยพุทธล่าท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหนองฮี ท่าน สว่างนะครับท่านวรการกมลเลิศนะครับท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน หัวหน้าส่วนราชการนะครับท่าน ผู้มีเกียรติคณะครูบุคลากรทางการศึกษานะครับตลอดจนคณะกรรมการศึกษาสถานศึกษานะครับและก็ลูกนักเรียนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ ได้รับเกียรตินะครับจากทางโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ให้มาเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรนะครับเนื่องในโอกาส เปิดนะครับอาคารโดมหลังใหม่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็เป็นวัน คล้ายวันสถาปนาโรงเรียนอำเภอหนองฮีเจริญวิทย์ซึ่ง ทราบนะครับกับทางท่านผู้อำนวยการว่าปีนี้นะครับโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ของเราเนี่ยครบรอบ สี่สิบหก ปีพอดีนะครับก็ต้อง เรียนกับท่านผู้มีเกียรติอย่างนี้นะครับว่าผมเองเนี่ยเคยได้ยินครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่สอนมาเสมอนะครับว่าโรงเรียนเนี่ย เปรียบเสมือนว่าเป็นบ้าน หลังที่สองนะครับซึ่งผมเองก็เชื่อว่าถึงแม้ว่าวันเวลาสถานการณ์สภาพสังคมเศรษฐกิจจะเปลี่ยนไปเนี่ยแต่คำคำนี้ก็ยังใช้ได้ ใช้ได้จนถึงปัจจุบันนะครับทำไมผมถึงคิดอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ย มันก็เป็นเหมือนที่หลับที่นอนโรงเรียนเองก็เช่นกันสมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยบ่อยครั้งที่ แม้แต่วันเสาร์วันอาทิตย์ก็ยังมาที่โรงเรียนนะครับคิดว่าที่นี่เป็นเหมือนที่บ้านนะครับก็เช่นกันเนี่ยวันนี้นะครับบ้านของพวกเรานะครับบ้านโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์เนี่ย ครบ สี่สิบหก ปีซึ่งแน่นอนว่า บ้านของเราเนี่ยผ่านระยะเวลามาอย่างยาวนานนะครับนอกจากจะมีเรื่องของการพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโดยรอบและที่สำคัญโรงเรียนของเราเนี่ยได้มีการที่ร่วมกันนะครับสร้าง อาคารซึ่งเป็นอาคารโดมหลังใหม่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับได้เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเนี่ยได้มาร่วมกันเป็นสักขีพยานในการเปิดใช้นะครับอาคารโดมหลังใหม่ของโรงเรียนนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของอาคารสถานที่
หมู่บ้านนี่
โรงเรียนเราเองก็ได้มีโอกาส
ผมหนีมาก่อนฝนมันตก
พัฒนา บุคลากร
น่าสิเหมือนอยู่ดอกผมมาคำๆชุดนี้คือไหม
นะครับซึ่งทราบนะครับจากทางผู้หลักผู้ใหญ่ว่า ชาวอำเภอหนองฮีของเราเนี่ยเป็นคนที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากมายนะครับอย่างเช่นคุณปณิดาธรรมเขมทัศน์เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งนะครับในผลิตภัณฑ์ของโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์ของพวกเรานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีและก็น่าชมเชยที่วันนี้นะครับทุกท่านที่ได้มาร่วมกันนะครับร่วมพิธีทำบุญตักบาตรแล้วก็ที่สำคัญได้ร่วมกันนะครับในเรื่องของการพัฒนานะครับโดยที่ได้ร่วมกัน ก่อสร้างนะครับอาคารโดมซึ่งผมเองก็ทราบว่ากว่าจะเป็นโดมหลังนี้มาได้เนี่ยก็นอกจากจะต้องอาศัยความร่วมไม้ร่วมมือจากทั้งศิษย์เก่าและก็ศิษย์ปัจจุบันแล้วเนี่ยก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองฮีตลอดจนพี่น้องที่เป็นผลิตภัณฑ์ของอำเภอหนองฮีที่ไปทำงานต่างภูมิภาคต่างจังหวัดได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมเองก็ต้องถือโอกาสนะครับใน โอกาสที่ เป็นวันเปิดอาคารโดมหลังใหม่นะครับแล้วก็เป็นวันคล้ายวันสถาปนาโรงเรียนหนองฮีเจริญวิทย์นะครับก็ต้องขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับตลอดจนบารมีของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตลอดจนพระ มหากษัตริย์นะครับทุกพระองค์เนี่ยได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ ทุกท่านนะครับคณะครูตลอดจนบุคลากรทางการศึกษานะครับลูกๆนักเรียนโรงเรียนเจริญวิทย์นะครับทั้งศิษย์เก่าและปัจจุบันตลอดจนให้ผู้มาร่วมงานทุกท่านนะครับจงประสบแต่สุภสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะครับขอบคุณทุกท่านและก็สวัสดีครับ
นะคะในการก่อสร้างโดมอเนกประสงค์ของโรงเรียนของเรานะคะเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาทค่ะ โรงเรียนก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะขออนุญาตนะคะคุณ
นะครับ
ปุณนิดานะคะได้พบปะกับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็นักเรียนด้วยนะคะ
ยังยังช่วงนี้บุญบั้งไฟแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันปุณิดานะคะ รู้สึกเป็นเกียรติและก็ซาบซึ้งใน สถาบันแห่งนี้มากนะคะ แล้วก็วันนี้ ได้รับเกียรติจากโรงเรียนให้เกียรติมารับโล่ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการ แล้วก็ท่านนายเอ่อแล้วก็ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว
ค่ะโรงเรียนก็ขอขอบพระคุณท่านนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในพิธีของเรานะคะท่านนายอำเภอแล้วก็คุณปุณิดานะคะหรือว่ามาดามแคร์ค่ะเรียนเชิญทุกท่านค่ะดอนกลอยวิทยาคารนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะที่วันนี้ได้มาร่วมทำบุญนะคะในโอกาสที่เราเปิดนะคะโดมอเนกประสงค์หลังใหม่อย่างเป็นทางการนะคะก่อนที่ นักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็คณะครูจะได้เข้ามาใช้ประโยชน์นะคะจากโดมอเนกประสงค์ของเราในวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะผู้ที่มีส่วนร่วมทุกๆท่านนะคะแล้วก็ผู้ที่ทำคุณประโยชน์ทางการศึกษาคุณคุณปุณิดาธรรมเขมพัฒน์นะคะ แล้วก็คุณ สัญญานะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดสัญญาแท็กเตอร์นะคะก็ได้ มาร่วมนะคะทำบุญในโอกาสที่สร้างโดมอเนกประสงค์ของเรานะคะเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะสำหรับท่านหจก.สัญญาแท็กเตอร์นะคะก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะแล้วก็ โดมอเนกประสงค์ของเรานะคะยังขาดอุปกรณ์นะคะไฟฟ้านะคะแล้วก็พัดลมอีกนะคะก็คงจะขอความร่วมมือกับทุกๆท่านนะคะได้เติมเต็มมอบโล่ให้กับ บุคคลผู้ทำประโยชน์ทางการศึกษาให้กับคุณปุณิดาธรรมะ
ฝั่งนี้อีกนิดนึงครับ ขอขอฝั่งนี้อีกขอคุณครูมาอยู่ฝั่งนี้ ผู้ขยัน มันไม่เกินกันครับ นักเรียนขยับมาฝั่งนี้นิดนึง นักเรียนขยับฝั่งนี้นิดนึง เอาโอเคแล้วโอเคแล้ว ขยับฝั่งนี้ มาอยู่ฝั่งนี้นะไม่ได้ครับผม
อันนี้เป็นวิดีโอนะอ่าภาพนิ่งนี่